สวัสดีครับผม มื้อนี้เสี่ยตะวันนะครับ เพิ่นมาเก็บฟักทองนะครับ ก็เลยได้มาลงคลิปให้ชมนะครับนี่ สำหรับปี หกหก เดือนธันวานะครับนี่ ปลูกเดือนตุลานะครับ ปีนี้ผมปลูก ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ผลผลิตปีนี้นะครับก็ได้บ่เต็มที่นะครับ เพราะว่ามันเป็นโรคนะครับ ไวรัสเข้า มันเป็นใบหงิกนะครับ ใบหงิกใบงอนะครับ ยอดกูดยอดจังครับ เฮ็ดให้ผลผลิตได้บ่เต็มที่นะครับ เป็นคลิปนะครับที่แม่บ้านนะครับเพิ่นถ่ายให้ พอดีผมไปเดินทอนะครับ เดินทอข้าวโพดนะครับ ก็เลยบ่มีเวลาถ่ายให้ชมนะครับ เป็นภาพนะครับที่เก็บไว้ถ่ายไว้นะครับ ผมก็มาใส่เสียงบรรยายเอาทีหลังนะครับ ถ้าบ่ไปต่อท่อนะครับก็ได้ขนไปแล้วนะครับ ย้านเขาลักเอา <laughs> ก็เลยบ่ได้มาอยู่สวนนะครับ มาเทื่อละคราวนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายภาพไว้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับ นี่เพิ่นเก็บแต่เช้านะครับ แล้วค่ำนะครับ เพิ่นเอารถน้อยสามคันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปนะครับ ผมก็จะบอกนะครับว่าได้ประมาณจักตันนะครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังขนขึ้นรถอยู่นะครับนี่ ขายแบบชั่งกิโลนะครับ ปีนี้เพราะว่าเถ้าแก่เพิ่นบ่เหมานะครับ เพราะว่าขายตามสภาพฟักทองนะครับ ไวรัสมันเล่นหลายนะครับ บางจุดก็บ่มีหน่วยเลยนะครับ มีแต่ป่าหญ้านะครับ หญ้าหลาย ครับเป็นฟักทองที่ได้ขนขึ้นรถแล้วนะครับ ปีนี้หน่วยบ่ใหญ่นะครับ เพราะว่าผมผสมเอาต้นหนึ่งนะครับ เอาสองหน่วย เอาเครือหลักแล้วก็เครือแขนงนะครับ มันก็มีต้นติดแหน่บ่แหน่นะครับ บางต้นเขาก็บ่ค่อยสมบูรณ์นะครับ มันก็สลัดถิ้มนะครับ บางต้นก็ติดสองหน่วยนะครับ หน่วยก็บ่ใหญ่แรงนะครับ อยู่ที่ประมาณมีสองโลแปดขึ้นไปนะครับ ไปหาห้าโลหกโลนะครับ ผลผลิตปีนี้ได้บ่เต็มที่นะครับ ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีใจอยู่นะครับ บางสวนเพิ่นก็ได้ไถถิ้มนะครับ บางสวนทดลองเบิ่งสามเทื่อนะครับ ก็ได้ไถถิ้มทั้งสามเทื่อเลยนะครับ เพราะว่าปีนี้อากาศมันบ่ดีนะครับ ถ้าพื้นที่ใดนะครับที่ปลูกได้นะครับ อากาศดีก็ถือว่าดวงดีไปนะครับ ปีนี้ ราคาก็บ่ค่อยดีปานใด แต่ได้ขายก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาขึ้นตาชั่งนะครับนี่ มาชั่งเก็บฟักทองขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นตาชั่งเหยียบตาชั่งใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ครับเสี่ยตะวันพามาชั่งฟักทองนะครับนี่ สามรถนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เก็บมาให้ชมนะครับนี่ เก็บ เก็บบรรยากาศมาให้ชม ตาชั่งฟักทองนะครับ รวมรถเลยนะครับ ก็อยู่ที่ หกตันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าโลนะครับ บ่ทันได้หักน้ำหนักรถออกนะครับนี่ ตัวนี้ก็เป็นคันที่สองนะครับ หกตันแปดร้อยห้าสิบโลครับ ตัวนี้ก็เป็นคันที่สามนะครับนี่ เดี๋ยวก็จะลงรวมนะครับ รวมบิลน้ำหนักนะครับ หักน้ำหนักรถออกนะครับ รถออกแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวก็รวมน้ำหนักให้นะครับ ว่าได้จักตันนะครับอันนี้ หลังจากที่ได้ชั่งนะครับ ขึ้นตาชั่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้ขายแล้วเรียบร้อยนะครับ บัดนี้ บัดนี้ผมมาสรุปให้นะครับ ว่าการลงทุนนะครับ ปีนี้นะครับ ก็ใช้งบไปหลายเติบอยู่นะครับ ปีนี้ถือว่างบสูงนะครับ แต่ว่าผลผลิตนะครับที่ได้ก็ได้บ่หลายนะครับ ก็รวมรวมแล้วนะครับ เทิงหัวเทิงหางนะครับ เทิงหน่วยที่ใหญ่แล้วก็หน่วยน้อยนะครับ ที่เสี่ยตะวันเพิ่นเอาไปนะครับ ก็รวมอยู่ที่ประมาณสิบห้าสิบหกตันนะครับ ฟักทองที่เอาไปนะครับ ปีนี้ก็ถือว่าไวรัสเล่นหนักแรงนะครับ แล้วก็บ่ค่อยได้อยู่เรือนนะครับ ไปยายขี้ไก่นะครับ พอดีไปหาเงินนอกบ้าน <laughs> หลบมาก็งานเข้าฟักทองนะครับ ยายขี้ไก่ก็ได้แสนกว่าบาทอยู่นะครับ บ่ถึงแสนห้าปานใดนะครับ ก็มาบวกกับบักอึแหน่นะครับ ก็ถือว่าพลาดอยู่นะครับ ปีนี้ ก็ยังดีใจอยู่นะครับที่ได้ขายนะครับ เพราะว่าแถวบ้านนี้บางเจ้านะครับ เพิ่นแก้มืออยู่สองสามเทื่อนะครับ ก็ยังพลาดนะครับ บ่ได้ บางเจ้าเพิ่นก็ไถถิ้มนะครับ ปลูกข้าวโพดนะครับ ก็ถือว่าของผมสู้มาได้ส่ำนี้นะครับ ก็ ถือว่าบ่เสียใจนะครับ ก็ยังได้ขายอยู่นะครับ หลังจากนี้ไปก็ต้องรอเบิ่งก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าสิปลูกข้าวโพดนะครับก็ย้านน้ำบ่พอ เพราะว่าเห็นปีกายนะครับน้ำมันเบิดนะครับ พอดีผมก็ได้ไปลงอยู่นาอีกทุ่งหนึ่งครับที่ใส่ข้าวมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้าก็ได้ปลูกข้าวโพดเบิดเลยนะครับสิบเอ็ดไร่ ตอนนั้นก็ลงเป็นข้าวโพดดีคาร์บนะครับ เดี๋ยวจั่งใดอัปเดตให้ชมนะครับ สำหรับฟักทองปีนี้นะครับก็เป็นปีที่ราคาช่วงที่เสี่ยตะวันเพิ่นมาซื้อนะครับก็เก้าห้าสามนะครับ สี่โลขึ้นนะครับเพิ่นซื้ออยู่เก้าบาทนะครับ ถ้าสามโลลงมาเพิ่นซื้อห้าบาทนะครับ แล้วก็พวกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ พวกหางเพิ่นซื้อสามบาทนะครับ ช่วงที่ผมขายนะครับ ก็สรุปให้นะครับ ปีนี้ก็ลงทุนไปหลายหมื่นเติบอยู่นะครับ ผลผลิตนะครับก็ได้บ่สูงนะครับ เพราะว่ามันหน่วยบิดเบี้ยวนะครับ หลาย หน่วยกูดมันหลายนะครับ บางต้นมันก็บ่ติดลูกเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบลักษณะนี้นะครับ เป็นยอดกูดนะครับ บางต้นก็บ่มีหน่วยเลย บางพื้นที่ก็อาจจะบ่ค่อยเป็นนะครับ เพราะว่าถามเสี่ยตะวันเพิ่นนะครับ คือเพิ่นไปซื้อเพิ่นก็ว่าบางพื้นที่ก็ดีอยู่นะครับบ่เป็นโรคปานใด แต่ว่าทางบ้านนี่ก็ถือว่าเป็นหลายนะครับ เป็นหลาย แทบจะบ่ค่อยได้ขายเลยนะครับ บางคนก็ขาดทุนอย่างยับเยินเลยนะครับ ปีนี้ ถ้าเว้าก็ว่าเสียควายเสียงัวไปเลยนะครับ <laughs> ลงทุนหลายแรงครับ แต่ว่าผลผลิตมันบ่ได้ ได้ไถถิ้มนะครับ ปลูกข้าวโพดจั่งซี้นะครับ ก็ได้ขายควายขายงัวใช้หนี้นะครับ งัวควายแฮ่งถูกถูกนะครับ โอ้ ปีนี้ถือว่าหนักแรงนะครับ หนักแรงครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาสรุปให้ เอฟ ซี นะครับ ปีนี้ก็ลงคลิปบ่หลายนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาได้ลงนะครับ บ่ค่อยมีเวลาได้ลง ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม